สวัสดีครับ วันนี้เพจพระใหม่หลักร้อยนะครับ ก็มีเหรียญเจริญพร2นะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน พิมพ์เต็มองค์นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่นะครับ สภาพด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อนะครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับ นั่งขัดสมาธิอยู่ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ พร้อมโค้ดนะครับ25251นะครับ ตอกว่าพัดนะครับ เป็นหลวงพ่อพัดไตรมาส63นะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบนะครับ กรอบทองไมคอนนะครับ ไม่รอไม่ร่อน นี่ทีมงานป๋องสุพรรณนะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับ เหรียญทองแดงรมดำนี่ครับ เปิดราคาบวกวางนะครับ จะทิ้งรายละเอียด ช่องทางการติดต่อไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถทักสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ